สวัสดีครับ พบกับผมและโอริโอจาก PawsUp อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเห็นผมแต่งตัวชิลๆแบบนี้เนี่ยเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาที่นี่ครับ Doquabistro ครับผมที่ Doquabistro เนี่ยนะครับมีไฮไลท์สำคัญเลยก็คือมีสวนน้ำที่ออกแบบมาเพื่อน้องหมาโดยเฉพาะนะครับแล้ววันนี้ผมและโอริโอจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่นี่เป็นยังไงโอเคยังไงตามไปดูกันเลยครับ Doquabistro นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนของ Agility นะครับเป็นสนามที่พาน้องหมามาฝึกพวก agility ได้นะครับก็จะเป็นครั้งแรกของ Oreo เลยนะครับที่จะมาลองฝึกกันผมเองก็ฝึกไม่เป็นนะครับเดี๋ยวยังไงลองไปเล่นกันดูครับแล้วส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นของไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นสวนน้ำนะครับก็จะเป็นสวนน้ำที่ทำมาเพื่อน้องหมาโดยเฉพาะเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ไป ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอลาฟเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยออกกันหมดแล้ว น้องโอมาให้กำลังใจครับ โอมาให้กำลังใจครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอลาฟเก่งมากนี่โค้ชโอโค้ชโอเป็นคนพาก เก่งมาก ไปเร็วไปเร็วอีกนิดนึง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  นายจะมากไปแล้วนาย <laughs> โอเคเราก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับก็คือสวนน้ำที่ Doquabistro นั่นเองครับผมก็สวนน้ำที่นี่นะครับมันก็จะไม่ใช่สระว่ายน้ำทั่วไปนะครับมันออกแบบมาเพื่อน้องหมาโดยเฉพาะนะครับผมเรื่องรูปร่างความสูงแล้วก็ของเล่นเนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อน้องหมาโดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าโอริโอจะชอบที่นี่ไหมนะครับผมเคยพาโอริโอไปฝึกว่ายน้ำมาครั้งสองครั้งครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ว่ายแข็งขนาดนั้นยังไงเราก็ต้องคอยระวังน้องหมาไว้ด้วยนะครับถึงพื้นสระจะตื้นนะครับผม โอเคไปโอริโอ ลุย พร้อมไหม 1 2 3ไป กลัว
น้องหมาที่ไม่เคยว่ายน้ำหรือกลัวการว่ายน้ำนะครับ ถ้ามาเล่นที่ Doquabistro เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เริ่มจาก เล่นที่สระเล็กก่อนนะครับสระตื้นนะครับ โดยที่เราอาจจะช่วยน้องพยุง แล้วก็ให้น้องลองเท้าตีน้ำนะครับผมเพราะว่าสระตื้นเนี่ยยังไงน้องเท้าถึงอยู่แล้ว พอน้องเริ่มรู้ว่าเอ้ยเท้าเราถึงไม่กลัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยให้น้องเล่นได้ตามสบายเลยครับผม นอกจากนั้นนะครับเราอาจจะลองใส่เสื้อชูชีพ เพื่อให้น้องได้ลองว่ายในสระลึกขึ้นก็ได้นะครับ หลังจากน้องเริ่มชินและสามารถว่ายได้ทั้งสองสระแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมาสนุกกันได้เลย
สละเรือสละเรือโอ้สละเรือโอ้สละเรือ
ที่ Doquabistro นะครับสวนน้ำตรงนี้เนี่ยแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับมี 2สระด้วยกันก็คือ 1สระตื้นนะครับเหมาะกับหมาที่ตัวเล็กหน่อยหรือว่าน้องหมาที่ไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนนะครับก็เป็นที่ที่เหมาะมากที่จะพาน้องหมามารู้จักกับการว่ายน้ำครับอย่างโอริโอเนี่ยเคยว่ายมาครั้ง2ครั้งนะครับอาจจะยังไม่ได้ชอบมากก็ผมก็เลยพามาลองที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมส่วนน้องโอลาฟเนี่ยเป็นหมาที่ชอบว่ายน้ำอยู่แล้วเห็นสระว่ายน้ำกระโดดลงไปเลยนะครับก็เหมาะกับสระส่วนที่ 2 นี้มากนะครับสระตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสระที่ค่อนข้างลึกหน่อยนะครับมีความลึกแล้วก็น้องหมาเนี่ยจะได้ว่ายน้ำจริงๆนะครับก็คือสามารถมาออกกำลังกายได้เลย เรียกได้ว่าสระน้ำส่วนน้ำตรงที่ Doquabistro เนี่ยเหมาะกับหมาทุกรูปแบบหมาทุกช่วงวัยทุกความต้องการนะครับน้องหมาตั้งแต่เด็กๆ จนถึงโตที่ว่ายน้ำเชี่ยวชาญก็มาสามารถมา hang out มาเล่นกันตรงนี้ได้นะครับ น้องหมาก็มีความสุขมากส่วนเรานะครับ ก็สามารถที่จะลงมาว่ายน้ำที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ ลงไปว่ายกับน้องหมาได้เลยครับผมหรือว่าเราจะเลือกที่จะนั่งชิลๆอยู่ตรงนี้นะครับ ดูน้องหมาเล่นไปก็ได้ครับการใช้งานที่นี่นะครับก็คือสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ผมไม่มีการจำกัดเวลาเลยนะครับ อยากจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ครับ ไปเลยก็ เอายัง หนึ่งสองสามไปลุย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัวอยากลงมีตัวอยากลง ครับก็หลังจากที่น้องหมาเราได้เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่ Doquabistro เนี่ยก็มีบริการอาบน้ำเป่าขนให้ด้วยนะครับเรียกว่าครบจบเลยเราไม่ต้องทำอะไรครับยืนเฉยๆดูน้องหมาไว้ก็พอครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะพาน้องหมามาเล่นที่ Doquabistro นะครับก็สามารถมาได้ทุกวันเลยนะครับที่นี่เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ครับผมตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งนะครับอยู่ที่ย่านรามอินทรา34นะครับซอยอยู่เย็นครับผมกับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับตรงสวนน้ำเนี่ยสำหรับน้ำหนักของ Oreo ประมาณ 7 โลนะครับก็จะอยู่ที่ 850ตรงส่วนนี้นะครับที่เป็นสวน Agility เนี่ยก็จะอยู่ที่ 250 ครับแต่ว่าถ้าซื้อคู่กันนะครับ2อันพร้อมกันเลยทั้งสวนน้ำแล้วก็สวน Agility จะอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครสนใจก็ฝาก Doquabistro ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและโอริโอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ